สวัสดีครับคุณผู้ชม ในวันนี้นะครับ พี่หมีแล้วก็ พี่อัญญา อยู่ในเกม The grinch story ซึ่งในเกมนี้นะครับผมเราจะเข้าไปฉลองปาร์ตี้วันคริสต์มาสกันนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอกับคุณกรินซ์ที่จะมาทำลายปาร์ตี้แล้วก็จะมาขโมยของขวัญของพวกเราไป แล้วก็พวกเราจะต้องตามไป อัดไอ้เจ้าคุณกรินซ์เนี่ยเพื่อที่จะเอาของขวัญกลับคืนมานะครับ เกมนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวพี่หมีกับพี่อัญญาเนี่ยจะเข้าไป อัดคุณกรินซ์ให้ดู แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับ ในคลิปนี้พี่หมีแล้วก็พี่อัญญาเนี่ยมีของรางวัลมาแจกน้องๆด้วยนะครับ ของรางวัลนั้นก็คือเป็น gift card Robux นั่นเอง
ใช่ค่ะ
ในการ์ด Roblox นะครับที่พี่หมีกับพี่อัญญาจะแจกเนี่ยจะมีมูลค่า 10 US ดอลลาร์หรือว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 300 นิดๆนะครับผม 300 กว่าบาท เราสามารถนำ gift card เนี่ยมาเติมเป็น Robux ในเกมได้นะครับ เราก็จะได้เป็น Robux ในเกมมาประมาณ 800 Robux เลยทีเดียว โอ้โห
โอ้เยอะมากเลยนะคะพี่หมี
อย่างเยอะอย่างเยอะ
เยอะมากค่ะ
สำหรับของรางวัลนี้นะครับ พี่หมีเนี่ยกับพี่อัญญาเนี่ยจะแจกทั้งหมด 3 รางวัล
สามรางวัลเลยนะคะ
แต่ว่า ใช่แล้ว 3 รางวัลเลย แต่ว่าเราจะเป็นการสุ่มแจกนะครับสำหรับเงื่อนไขในการที่จะได้รับยังไงเนี่ย
ว้าว
เดี๋ยวเรามาฟังกันอีกทีนึงนะครับผม แต่ว่าตอนเนี้ยเราเข้าไปเล่นเกมกันก่อนดีกว่านะฮะ
โอเคค่ะ
มาเร็วพี่อัญญาตามมาเร็ว
ไปเลยค่ะไปด้านไหนดีคะ
ไปด้านซ้ายดีกว่า ด้านซ้ายน่าจะดูมีพลังกว่า เอาไปแล้วอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
<laughs> ด้านซ้ายเข้าไปกันหมดแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเราไปด้านขวาก็ได้ นี่พี่อัญญาเข้ามาเร็ว ไปแล้ว
แล้วเข้ามาแล้วค่ะ อากาศหนาวๆอย่างนี้ต้องกินช็อกโกแลตร้อนกันแล้ว
โอ้ โอ้ นี่อยู่ในบ้านของใครอะบ้านของเชนเหรอ อุ้ยไอ้นี่มาคนแรกเลย ไม่ได้พี่หมีต้องตามมาของกินนี่ขอให้บอก ไวแหละ นี่โอ้พี่หมีได้ช็อกโกแลตร้อนมาแล้ว โอ้โหมีมัชเมลโล่อยู่ข้างในด้วย
อัญญามาแล้
แจ่มแมวจริงๆสดเลยหนึ่งื่ที
ว หนีสิเพ อน
สดเลยหนึ่งที โอ้โหจก เพียงแค่ข้ามหมู่บ้านบนภูเขาไป คือความหมายคุณกรินส์ โอ้ยคุณกินมาแล้วเหรอ
ไม่ชอบเลยเสียงแบบนี้
ไอ้คุณกินนี่
เสียงเหมือนผีสิงเลยบ้านผีสิง
โอ้ยดูคุณกินก็ทำหน้าดิ ตัวก็เขียวทำหน้ามิ่วอีก ฉันเก็บเวลานี้ของปีทุกคนก็มีความสุข ใช่ ทุกคนมีความสุข แล้วทำไมคุณกินไม่มามีความสุขกับพวกเราล่ะ
ใช่ค่ะ
บ้าบอ แต่ไม่ใช่ปีนี้
ใช่ค่ะ
ฉันจะไม่ให้พวกเขาฉลอง ฉันจะขโมยคริสต์มาส ว้า เอ้ยเจ้าคุณกินคือเจ้าคุณกินนี่เขาเป็นคนที่ เกลียดวันคริสต์มาสนะฮะผมเกลียดวันคริสต์มาสแล้วก็เกลียดการฉลองเกลียดเด็กๆแล้วก็เกลียดของขวัญด้วยนะครับเขาก็จะทำลายวันคริสต์มาส ให้มันสาบสูญสิ้นไปนั่นเอง ไม่เป็นไรพวกเรามีกระบองพวกเราไม่กลัวหรอก นั่นเป็นความคิดที่ดีฉันมี2แผ่นสี เอาสีไหนดี
สีแดงค่ะ
มีคนบอกให้เอาสีเขียวอะเอาสีเขียวก็ได้สีเขียวสีเขียวโอเคกรีนก็กรีน
เดี๋ยวก็ได้กดแล้ว
เอาเราไปกันเลย มันให้เราเลือกสีทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะ
มาแล้วให้เราขึ้นรถเลื่อนไป Come on guy พี่หมีไปนั่งหน้าดีกว่า นี่
ย่านั่งแถว3แล้วกันนะคะ
รถเลื่อนกำลังจะออกเดินทางแล้วพุ่งไปไหนวะเนี่ยโอ้โหลงเหวลึกข้างล่างเลย งามไส้ไหมล่ะ
อัญญาจิบช็อกโกแลตร้อนรอก่อนนะคะ ถือไปด้วยเลยค่ะ
เราไปกัน
เย้
ว้ายโอ้ยแรงโอ้โอ้ยโอ้โหหน้าทิ่มไปแล้ว ไม่มันแรงจังเลย
ตั้งนะ
เอารอตายเว้ย Let's go เย้ กินช็อกโกแลตด้วยวิ่งไปกินไป้
เย้เย้เย
สดนานจังเลย ฉันคิดว่าเราสบายดีเราต้องผ่านพ้นจากหน้าผาไปแล้ว เราผ่านมันมาได้นานแล้วมันมืดมาก โอ้อันนี้อัญญาพูด Is that the Grinch นั่นคือ tower ของคุณกรินใช่แล้ว
นั่นคือ tower ของกรินจริงเหรอคะ
อันนี้คือบ้านของคุณกรินใช่ออกไปกินเท่านั้นเขาบอกอย่างนี้นะ
เอาอัญญาต้องถือกระบองแล้วแหละค่ะเนี่ย
เราจะไปเที่ยวบ้านคุณกินกันนี่
นี่คือบ้านของกริน
นี่นี่มีกระบองไม่กลัวตีมันตีมันตีมัน
ตีตีตี ตีเลยตีตี
ขึ้นไปเลยคุณเชนบอกเราต้องขึ้นไปข้างบน งั้นเราเริ่มกันเลยใช่
โอเคค่ะพี่หมี
ลุยลุยลุย
ไปเลย
โอ้โหอันนี้เราต้องกระโดดขึ้นไปเหรอ
โอ้โหย
งานเข้าแล้ว
ยากมากเลย
นี่มันเหลือเชื่อมาก
โอ้ย
เราเห็นบันไดเพื่อปีนขึ้น
เราเห็นบันไดเพื่อปีนขึ้น
งานนี้ต้องปีนขึ้นอีกแล้ว นั่นเสียงอะไรแตก
อ้าวเสียงอะไรอะ
ไหนอะไรอะไรแตกวะ
เสียงอะไรคะ อ๋อ
Snow is falling โอ้หิมะกำลัง ถล่มลงมาจากหลังคา
มันจะท่วมเราไหมคะ
รีบไต่ขึ้นไปเร็วไม่งั้นมันจะระเบิด ไปแล้วพี่หมีวิ่งก่อนคนแรกเลย
ปึ๊บ
เรื่องวิ่งหนีนี่ขอให้บอกพี่หมีถนัด
เอา ย่าอันย่ากระโดดอุ๊ย
อัญญาตามมาเร็วอัญญาเร็วเร็วสู้สู้
โอ้ย
อึ๊บอึ๊บ
โอ้ยอัญญา
พี่หมีผ่านแล้วอัญญาอยู่ไหน
อัญญาอยู่ข้างล่างค่ะ มันอยู่ในช่องอะค่ะ
อัญญาสู้ๆอัญญาสู้ๆ
อุ้ย อัญญากลัว พี่หมีไปถึงแล้วยังคะ
พี่หมีถึงแล้ว
โอ้ยพี่หมีเก่งจังอัญญาเหนื่อยมากเลยค่ะ
โอ้ยนึกว่าอัญญาจะไม่รอดจะแล้ว
ย่าไปหลายรอบแล้วค่ะเพื่อนเพื่อน้
เย เราทันด้วย
เพื่อนรอดกันไหมคะ เพื่อนเรารอดไหมคะ
โอ้ พิว
แล้วเราต้องทะลุ
เชนบอกวู้เกือบไปแล้ว เราทำได้เราเข้าไปข้างในอย่างเงียบๆนะโอ้ยที่พ้นตรงนี้เราต้องเงียบๆนะครับ
อ้าย แล้วล่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวคุณกินตื่น สำรวจห้องของกิน
พี่หมีต้องมาแอบในนี้
ว้าวลุกแอด ว้าวดูนี่สิ
พี่หมีต้องมาแอบ
หน้าขนลุกแต่เจ๋งแอบทำไม
เขาตอนนั้นมันมาตีเราเราต้องแอบในนี้
โอ้ย อีตามนุษย์เอ้ยอีตาคุณกินได้มีกล้องดูดาวด้วยแหละ
ต้องมาแอบในห้องนี้ค่ะ
แอบทำไมอ่ะ
จริงๆแล้วพี่หมีเข้ามาสิ
อุ้ย ซ่อนตู้เสื้อผ้าอย่างเงียบๆคุณกินมาแล้ว
อุ๊ยกลัว
นั่นกินแผนของฉัน แผนอะไรอะเขามีแผนอะไรอะ
เขาให้เราซ่อนในตู้เสื้อผ้าก่อน
ที่นี่ฉันทั้งหมดเศร้าในขณะที่เชวิเล่กำลังมีปาร์ตี้ พวกเขาปาร์ตี้ช็อกโกแลตร้อนและฉันไม่ได้รับเชิญ ใช่สิใครจะเชิญแกมาล่ะ ก็แกเป็นคนที่ชอบทำลาย วันคริสต์มาสนี่
ใช่ค่ะ
ดังนั้นในขณะที่พวกเขานอนค่ำคืนนี้ฉันจะแต่งตัวเป็นซานต้า
นั่น อัญญาก็ใส่ชุดซานต้า
โอ้ยเขาจะปลอมตัวเป็นซานต้ามา
วิ
และเมื่อพวกเขาตื่นมาพวกเขาจะเศร้าที่พวกเขาสูญเสียของขวัญทั้งหมดของพวกเขาไปอุ้ยเขาจะมาขโมยของขวัญเรา อุ้ย
เสียงอ่ะอัญญาทำไงอะคะเขาได้ยินเสียงแล้ว
ใครทำอะไรอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ
มันหล่นลงมาจากตู้
นั่นมันใครอยู่ในตู้เสื้อผ้า
โอ้ย
เฮ้ยออกมันนะ ตู้เสื้อผ้าไม่มีเสื้อผ้าสักชิ้นหนึ่ง โอ้คุณเชนบอกพวกเรางานเข้าแล้วล่ะ เราถูกจับได้ เดี๋ยวคุณเชนจะออกไปรับหน้าแทนเองสวัสดีคุณกินเราหลงทางในป่าและมาที่นี่เพื่อความอบอุ่น แล้วก็พวกเราจะรับกำลังจะไปแล้ว อ้าวคุณกินไม่ให้ไป
คะ
พวกท่านได้ยินแผนของข้าเพื่อขโมยคริสต์มาส โอ้ยเขาจะฆ่าเราปิดปากแน่เลยอ่ะ
ทำไงดีอ่ะ
คุณจะบอกทุกคนฉันต้องกำจัดคุณโอ้
อัญญาเตรียมตีแล้วนะคะ
งานเข้า
เฮ้ย
พี่หมีคิดว่าเราต้องวิ่งนะ
เฮ้ย เฮ้ยวิ่ง
วิ่งวิ่งเร็วอัญญาวิ่งเร็วอัญญาวิ่งดิวิ่งวิ่งเป็นวงกลมอัญญาวิ่งตามพี่หมีมา นี่อัญญาตามพี่หมีมาพี่หมีอยู่นี่
พี่หมี
เออโอ้ย
พี่หมีพี่หมี
อัญญาตามพี่หมีมาเร็วตรงนี้อยู่ตรงนี้มาแอบตรงนี้อัญญาแอบหลังม้าแอบหลังโซฟา อัญญาวิ่งเร็วอัญญาวิ่งเร็ว วิ่งมาหาพี่หมีวิ่งมาหาพี่หมี เร็วอ้าย ไปอัญญาวิ่งเร็วกว่าพี่หมีอีกวะ เออ วันนี้เร็ววันนี้เร็วโอ้ยระวังอัญญามาทางนี้ อัญญาอย่าไปด้านไปหามันทำไม ไปหามันทำไม อัญญาวิ่งมานี่ <laughs> อัญญาวิ่งเป็นวงกลมเร็ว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 เลี้ยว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 
ไอ้ไอ้มันมาอีกแล้ว
ตายแน่เลยตายแน่เลย โอ้ยมันไล่ฆ่าเรา โอ้ยไอ้นี่มันโหด อัญญาวิ่งตามมาทำไมอ่ะ
ตามพี่หมี
<laughs> พี่หมีอยู่นี่
พี่หมีอัญญากลัวไม่
อุ้ยหูยเรารอดแล้ว
ไหวแล้ว อุ้ยอัญญาอยากกิน โกโก้
เพิ่งกิน เด็กเร็วเกินไปสำหรับฉันฉันจะทำข้อตกลงกับคุณอ๋อพวกโสมหน้าไอ้คุณกินวิ่งไล่เราไม่ทัน
ด้วยได้ไหม
สัญญากับผมว่า คุณจะไม่บอกใคร เลยว่าแผนของฉันก็คือเขาจะสัญญากับเรานะครับ ทำข้อตกลงกับเราว่าเราจะต้องไม่บอกใครแล้วเขาจะปล่อยพวกเราไป
ไม่บอกค่ะไม่บอกแน่นอน พี่บีเราไปหาของกิน
เย่เราเข้ามาถึงนี่แล้ว มีอะไรให้กินอีกไหมอ่ะ มันมีแต่ช็อกโกแลตร้อนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ มันต้องกินน้ำก่อนเหรอคะ
อ่อย ใช่ค่ะ
ไม่เห็นพลังขึ้นเลยอ่ะ
ซดน้ำ นี่ไงมีร้านค้าด้วยมันให้เราซื้อพยาบาลได้ด้วยนะ
มีอยู่40 บาท
1 ชั่วโมงต่อมา
เลือดเราจะขึ้นเรื่อยๆเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันสิเลือดอัญญาขึ้นไหมอ่ะ
ขึ้น อันยากกิน โกโก้เกี่ยวเปล่าอ่ะ
ไม่นะ
กินใหญ่เลยค่ะพี่
แต่เรามีเหรียญน่ะเหรียญเราไปซื้อเอาไปทำอะไรอ่ะ
พี่หมีหรือ
เหรียญไปซื้ออะไรได้
อัญญาขึ้นจริงๆนะพี่ อัญญากินโกโก้อะจริง
เหรอ อุ๊ยอัญญาเขาให้เรานอน มากดนอน
อดนอน
เออนอนที่เตียง
นอนยังคะ พี่หมีกิน
นอน <laughs> นอนยังจะกินโกโก้อีก
พี่หมีกินเร็วโกโก้มันช่วยให้เรานี่ได้
โอ้ยจริงๆด้วยเลือดอัญญากำลังขึ้นแล้ว โอ้อัญญากินเยอะ
ค่ะ
ๆอ๋อตอนนี้พวกเรากำลังหลับแล้ว
หลับแล้วพี่หมี กู๊ดไนท์ค่ะ
อุ๊ย เหมือนจะมีคนมาซานต้าแน่ๆเลย
อุ๊ย
อุ้ยใช่ด้วยซานต้า
ต้องแกล้งหลับไหมคะ
อุ๊ย ไม่ใช่ซานต้าแล้วล่ะ
เฮ้ย
เพราะว่าดูทรงแล้วมันเหมือนอีคุณกินมากเลยอะ นั่น
อุ๊ย เอ๊ะตกไปเลยสมน้ำหน้า
<laughs>
พี่หมีอย่าลืมกินโกโก้นะ
อีคุณกินตด ติดกับตับของเราไปแล้วกับตักของเรา
ศพ
สมน้ำหน้ามัน
เย่
อีคุณกิน
เย่เอาไม้ตี ตี
นี่ไม้ตีมาเลยนี่นี่
อ้าว อัญญา
Hi Santa we are sorry พวกเราขอโทษ
อัน พี่หมีกินโกโก้
ตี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 อัญญากินโกโก้เยอะๆจะได้เพิ่มเลือดเพิ่มพลัง
เต็มแล้วค่ะ
ตีตีตีโอเคซันต้า พวกเรา จะกลับไปนอนขอโทษที อัญญามานอนอีกแล้ว อัญญามานอนเร็ว
ไม่โดนแย่งที่
เตียงมีเยอะแยะ
โอ้ยอัญญาโดนแย่งที่ตายเลย
อ้าว อัญญานอนไม่ทัน
บาย
และกินขโมยของขวัญทั้งหมดของพวกเรา แต่ว่าตอนนี้พี่อัญญาตายไปแล้วว่า เพื่อนๆพี่อัญญาตายไปแล้วเหลือพี่หมีคนเดียว
พี่หมีไปต่อเลยนะคะ
พี่อัญญาเข้าไปนอนไม่ทันนะโดนแย่งที่นอนหมดเลย
โดนแย่งที่ ฝากพี่หมีนะคะเกมนี้
น่าเศร้าใจ
ไม่เป็นไรค่ะอัญญาจะคอยดูเป็นเพื่อน
จุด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 
พี่หมีสู้ๆนะคะ
จ้า
อัญญาจะดูเป็นเพื่อนพี่หมีเองอยู่เป็นเพื่อน
เย้
เย้
นี่ไงของขวัญของเรามันต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยอีคุณกิ้นมันทำหล่นไว้
โอ้โหเปิดได้ไหมคะ
แต่เราหยิบไม่ได้อ่ะ
ตักงั้น อัญญาโดนแย่งที่นอนเลยตายเลย
นี่เขาให้เรา follow คุณเชนเขาให้เราวิ่งตามคุณเชนไปคุณเชนเดินเหมือนอีคุณกิ้นเลย
เขาอาจเป็นพี่น้องกันก็ได้นะคะ
<laughs> โอ้โหอีคุณกินทำของขวัญหล่นไว้เต็มเลยอ่ะ
โอ้ยเขาแจกรางวัลหรือเปล่าคะเหมือนที่พี่หมีจะแจกให้พวกเรา
ไม่รู้สิตามไอ้คุณเชนไปก่อนตอนนี้กำลังแกะรอยจากของขวัญที่คุณกินทำหล่นไว้ไม่รู้ว่าคุณกินเดินไปไหน นี่ไงโอ้อ้าวคนตกไปแล้วหนึ่งคน
พี่หมีระวังนะคะ
โอ้โหนี่เราต้องกระโดดข้ามไปเหรอเนี่ย
โอ้ย อัญญาเป็นกำลังใจให้นะ
ไปเร็ว อ้าวตายไปอีกหนึ่ง ฮึบโอ้โหทำเหมือนเซียน เนี่ย
เราต้องเก็บของหรือเปล่า
เนี่ย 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 จึ๊บ
อย่าไปเอาเลย
ยึบ ยึบเย่พี่หมีผ่านแล้ว
นี่
อ้าว
หมดเลย เหลือพี่หมีคนเดียว
งานเข้าพี่หมีแล้ว
พี่หมีสู้ๆ
<laughs> พี่หมีเหลือคนเดียวอ่ะ ก็เพื่อน ทิ้งพี่หมีหมดเลย
แต่อัญญาจะเป็นกำลังใจให้คิดว่ารอดสู้ๆค่ะ
แล้วพี่หมีจะรอดไหมเนี่ย อีคุณเชน
หมดเวลาแล้ว
อีคุณเชนเพื่อนเราตายหมดแล้วอีคุณเชนเหลืออีพี่หมีคนเดียวบ้าจริงเชียว
ถ้างั้น พี่หมีไปต่อนะคะ
ไป let's go inside เราไปข้างในกันเถิด โอ้ได้ไงของขวัญของเราใช่ไหม
หรือว่าเขาให้ขึ้นรถ
เฮ้ยเสียงเหมือนใครมา
หรือว่า
ดู ของขวัญของเราอยู่ที่นั่นนี่ไง ของเราที่ไหนอะเหลือคนเดียวแล้ว
น่ากลัวมากเลย
ซานต้ามาอีกแล้วไอ้ซานต้าตัวนี้อีคุณกินแน่นอนนั่นมันตัวมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอ่ะนั่นไม่ใช่ซานต้าตัวจริงใช่แล้วฉันไม่ใช่ซานต้า แต่นั่นมันคือคุณกรินไอ้คุณกริน I am the Grinch มาเลยไอ้คุณกริน Get him guys จัดการมันเลย ไอ้คุณกรินไอ้คุณกรินเห็นไหมกระบองไหม
ต้องตีคนเดียวเลยเหรอคะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
พี่หมีกระโดดขึ้น
อุ้ย อุ้ยคุณกินไม่ได้กินข้าหรอก <laughs> มาเลย
ตีเหรอคะ
มานี่แน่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 
ฟาด ฟาดฟาดฟาดโอ้โหพี่หมีสู้ๆฟาด
ถอยก่อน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 
ฟาด ขา พี่หมีเตรียมขึ้นเตรียมขึ้น
อ้อย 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 อ้อยอ้อย
ขึ้นค่ะ
ชึบ โอ้โหพี่หมีอย่างเซียนเลยขอบอก
วิ่งอย่างไว
เฮ้ย
พี่หมีสู้ๆ
ตีมันต่อตีมันต่อตีมันต่อ นี่แน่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 
ป้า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  พี่หมีสู้สู้
ตายซะตายซะอีคุณกินตายซะตายซะไปถอยก่อนดีกว่า
พี่ตี จะขึ้นแล้วค่ะ พี่หมี เว้ยพี่หมีเตรียม
โอ้ยจบ แวบ แวบ แวบ
พี่หมีกระโดด
เฮ้ย เกือบไม่ทัน
ไม่ระวังสีแดงนะคะ
โอ้ กินมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เริ่มตัวเล็กลงหรือเปล่าคะ
ตีตีตีนี่คนเดียวก็ไปได้
ตีตีตีลดแล้วค่ะลด ลดลด
พี่หมีสายโหดตีตีตีถอยก่อน
เก่งมาก แล้ว
อุ้ยเกือบไม่ทันไว้
ไป
อ้อย
ไป
อ้อย
พี่หมีกระโดด
แวบ อีคุณยิ้มมันจะตายแล้ว
พี่หมีเหงาไหมอยู่คนเดียว
ไม่เหงา พี่หมีมีไม้กระบองเป็นเพื่อน
หมี
ตีตี
ตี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 รถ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 
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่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 ตายซะตายซะตายซะเอาพี่หมีถอยก่อน
เจ้าไม่ เจ้าซานต้าปลอม
อุ้ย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 
รอ
อุ้ยเกือบไม่ทัน
ขึ้นค่ะ
วับ ยังได้อยู่พี่หมีอยากได้ไม้กระบองอันใหญ่ๆจังเลยอะรู้สึกตีมันไม่ค่อยเข้าเลยตีไม่ค่อยแรงเลยนี่แน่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 
เจ้ากินจะตายแล้วค่ะ
นี่แน่นี่แน่ตายซะตายซะตายซะถอยก่อน
โอ้ยพี่หมีสู้ๆเฮ้ย
อ้ายอ้ายอ้าย
ไล่
อ้าย อ้าย
กระโดดพี่หมีอย่าเหยียบสีแดง
อันนี้มันคือน้ำอะไรอะ สีเหลือง
อาจจะเป็นน้ำกรด
ๆไม่รู้เลยอุ้ย
ตีต่อค่ะ
ตี นี่
ตี
นี่ตายซะไอ้คุณกินตายซะไอ้คุณกิน
ใช่แล้ว เจ้าตัวตายซะ
ตายซะเอาของขวัญของพวกเราคืนมาพี่หมีถอยก่อน
ใช่ แล้วค่ะเพื่อนๆเราไปหมดเลยรวมทั้งอัญญาและแก้
อ้าย อ้าย
ว้า
งับ
พี่หมีระวัง
ขึ้นอันนี้แหละพี่หมีจะได้เข้าไปตีมันเร็วๆ
ใช่ค่ะ ได้เลย พี่หมีระวังเหยียบนะคะ
โอ้ยยัง คุณกินจะตายแล้ว
ตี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 ไปพี่หมี
นี่ตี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 แน่นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยถอยก่อน
เฮ้ย โอ้ย
อีกนิดเดียวเอง อ้าย
พี่หมีต้องรอด โอ้
กินจะตายแล้ว เอาของขวัญของพวกเราคืนมา
พี่หมี แก้แค้นให้อัญญาด้วยนะคะ
แล้วก็ไม้นี้สำหรับทุกคนจ้า
พี่หมี เย้ เย
เย้้พี่หมีชนะแล้ว
ขึ้นไปตีมันอีกเลยค่ะ
no ไม่นะ
เย้คืนคริสต์มาสเรามา
Stop it the Grinch เย่พวกเราอยู่ the Grinch ได้แล้ว
เย้ พี่หมีเก่งมาก
เย่เย่เย่
เพื่อนๆมีใครมาคนเดียวเหมือนพี่หมีไหมคะ
พวกเรากลับไปที่เมืองไปฉลองคริสต์มาสกันเถอะ
โอ้โห
พวกเราที่ไหนเหลืออยู่คนเดียวนี่
พี่หมีเหงาไหม
ชัยชนะนี้ได้มา
ย่าไปหาเพื่อน
ซึ่งความโดดเดี่ยว
โอ้ แต่อัญญาเห็นนะ
Just Save Christmas โอ้เขาบอกว่าเราช่วยคริสต์มาสเอาไว้แล้วก็ได้ของขวัญกลับมา ใช่แล้ว
เดี๋ยวออกมาเจออัญญาข้างนอก
ฉันอยากจะเชิญกินเพื่อใช้จ่ายคริสต์มาสกับเรา เนอะเชิญกินไหมก็ได้
เราเป็นก็ได้เราเป็นคนดีเราก็ต้องเชิญให้เขา
เชิญกินมาด้วยก็ได้เพราะว่าคุณกินจะได้ไม่อยู่คนเดียว
เขาจะได้ไม่เหงานะคะ
ใช่ตอนนี้พี่หมีก็อยู่คนเดียวด้วย
พี่หมีใจดีจังเชิญกินมาด้วยมางาน
แล้วเชิญคุณกินมาร่วมงานปาร์ตี้ด้วย
โอ้ยพี่หมีใจดีจังเลย
แล้วก็มีซานตาคลอสด้วยโอ้โห แต่เหลือพี่หมีกับคุณกินสองคน <laughs> เย้
แจกของขวัญ
อะไรเนี่ยไม่เห็นตัวพี่หมีอ่ะเพราะว่าตัวเราเล็กเกินไป เย้แล้วก็พี่หมีผ่านแล้วนะครับแต่ว่าพี่อัญญาไม่ผ่านพี่อัญญาขึ้นเตียงไม่ทันก็เลย
โดน โดนแย่งที่นอน
ใช่น่าสงสัยพี่อัญญาแต่พี่หมีชนะแต่ว่าเป็นชัยชนะที่โดดเดี่ยวมากเลยพี่หมีไม่มีเพื่อนชนะด้วยเลย
ดีใจกับพี่หมีด้วยนะ เย้
<laughs> ชนะอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นกระโดดไม่ผ่านตายทีละคนทีละคนเลยนะครับผม <laughs> โอเคแล้วก็ตามที่สัญญากันไว้ในต้นคลิปว่าพี่หมีแล้วก็พี่อัญญาเนี่ยจะมาแจก gift card Roblox สำหรับ gift card Roblox อันนี้นะครับจะมีมูลค่า800 Robux กันเลยทีเดียวเงื่อนไขในการที่จะได้ gift card อันนี้นะครับก็ไม่ยากเลยเพียงแค่เพื่อนๆน้องๆนะครับผมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่หมีด้วยแล้วก็กดติดตามด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆน้องๆเนี่ยทำการคอมเมนต์ใต้คลิปนี้คอมเมนต์ว่าอะไรก็ได้นะครับจะคอมเมนต์ว่าพี่หมีสุดหล่อพี่อัญญาสุดสวยก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าด่าพี่หมีกับพี่อัญญาก็พอนะเราไม่ด่ากันนะอย่าลืมนะครับใส่ชื่อของในเกม Roblox ของตัวเองไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่หมีเนี่ยจะทำการเก็บชื่อไปทุกคนเลยสัญญาเลยนะครับว่าจะเก็บให้ครบทุกคนเลยแล้วก็พี่หมีเนี่ยจะเอาไปทำการสุ่มชื่อเพื่อหา3ผู้โชคดีที่จะได้รับ gift card Robux มูลค่า800 Robux นี้ไปนะครับผมพี่หมีจะให้เวลาถึงวันที่1 มกราคมเลยก็คือวันปีใหม่ไปเลยนะครับจะได้เป็นของขวัญปีใหม่ไปเลยสำหรับใครที่อยากได้อย่าลืมลงชื่อนะแล้วก็เดี๋ยววันที่1เนี่ยพี่หมีจะเก็บรายชื่อมาทำการสุ่มรายชื่อผู้โชคดี3คน3รางวัลนะครับแล้วก็พี่หมีจะลงคลิปประกาศผลแล้วก็จะทำการแจกรางวัลให้กับผู้โชคดีทั้ง3คนด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับเอาละครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะพี่หมีก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับน้องๆแล้วก็เพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับแล้วก็ยังไงอย่าลืมนะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์พี่หมีด้วยแล้วก็กดติดตามพี่หมีด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปพี่หมีเนาะแล้วก็จะได้ไม่พลาดของรางวัลในอนาคตด้วยซึ่งพี่หมีเนี่ยแจกเรื่อยๆแน่นอนแล้วก็ของรางวัลก็อาจจะเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ
ค่ะ
ทุกคนมีสิทธิ์ได้รางวัลแน่นอนเพียงแค่กดติดตามพี่หมี่ไว้นะครับผมเพราะว่าพี่หมีกับพี่อัญญาเนี่ยใจดีแล้วก็
ค่ะ ใช เย่
ชอบแจกของขวัญมากๆเลย
ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบพระคุณมากครับบ๊ายบายไปแล้ว
เย้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ